สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมื่อคืนผมได้คุยกับคนใกล้ชิดลุงอัด เรื่องกระแสข่าวที่ว่า ทนายโจทก์ร่วมถอนตัวคดีน้องชมพู่ คำตอบที่ได้ก็คือ ทีมลุงอัดถอนตัวจริง ทั้งนี้ทีมลุงอัดที่ถอนตัวมีสามคนก็คือ ตัวลุงอัดเอง และทนายอีกสองท่าน เหตุผลที่ถอนตัว ลุงอัดบอกว่า เดี๋ยวจะแถลงข่าวหลังจัดการเรื่องคดีน้องแตงโมเสร็จแล้ว ลุงอัดยืนยันว่า แม้โจทก์ร่วมถอนตัวจากคดีน้องชมพู่ แต่ขอให้ผู้ที่ติดตามคดีน้องไม่ต้องกังวล เพราะไม่มีผลต่อรูปคดีแต่อย่างใด เนื่องจากโจทก์หลักก็คืออัยการและพยานหลักฐานต่างๆ เชื่อว่ามัดตัวจำเลยแน่นอน การถอนตัวครั้งนี้อาจมีผลต่อคดีแพ่งที่ผู้สูญเสียเรียกค่าสินไหม แต่ก็ไม่น่ากังวลเช่นกัน แค่ตั้งทนายใหม่ ขึ้นมาทำหน้าที่แทน ขณะที่เพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความระบุว่า คดีอาญาให้ยึดอัยการเป็นหลัก ถ้าชนะคดีอาญาแล้ว จะหาทนายทำคดีแพ่ง เรียกค่าเสียหายไม่ยากเลย นอกจากนี้เพจ เอฟ ซี ทีมงานทนาย บอกด้วยว่า ถ้าแม่น้องชมพู่หาทนายทำคดีแพ่งไม่ได้ จะหาทนายมาช่วย เรียกค่าชดเชยจากจำเลยให้เอง สำหรับผมนะ ไม่ได้กังวลกับกรณีที่เกิดขึ้นเลย พวกติ่งจำเลย อย่ามโนแบบผิดๆ คิดว่าทีมลุงอัดถอนตัวแล้ว คดีน้องฝั่งโจทก์แพ้แน่ ติ่งจะมโนปลอบใจตัวเองกันไป ก็ไม่ว่ากัน ถ้าฟังที่ลุงอัดพูด จะเห็นว่าเขาบอกตลอดว่า เขาเป็นแค่โจทก์ร่วม คอยเสิร์ฟกาแฟ คนปรุงหลักคืออัยการ และที่สำคัญเมื่อพยานหลักฐาน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดยังเหมือนเดิม คดีนี้จำเลยจะชนะได้อย่างไร ส่วนเรื่องของคดีแพ่ง ที่ผู้เสียหายต้องหาทนายใหม่ ยิ่งไม่ต้องที่จะซีเรียสเลย ครอบครัวน้องเป็นฝ่ายสูญเสีย และคดีดังขนาดนี้ ผมเชื่อว่ายังไงต้องมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยจากประเด็นนี้นั้นที่มีกระแสข่าวว่าคุณอัจฉริยะ ได้มีการถอนตัวจากการเป็นโจทก์ร่วม ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่า เห็นข้างไข่ข้างเข็มเข้าไปก่อกวนนะแต่ สืบเนื่องมาจากมีข่าวจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง ยืนยันว่าสายข่าวเชื่อถือได้ ว่าทนายโจทก์ร่วมถอนตัว จึงมีเสียงว่าเตรียมแพ้คดีได้เลยทนายเทแล้ว อีฉันอยากจะบอกว่าทนายเทแต่อัยการไม่เท คดีอาญา อัยการเป็นหลัก ชนะคดีอาญาแล้วจะหาทนายทำคดีแพ่งไม่ยากค่ะ ถ้าหาไม่ได้ อีฉันสัญญาจะหาทนายเรียกเงินชดเชยจากไอ้ฆาตกรให้เอง คดีอาญาวางใจอัยการทำไปค่ะ ใครเทไหมช่างหัวมันให้ศาลท่านดำเนินการไป วางใจในขบวนการยุติธรรมผิดถูกว่าไปตามหลักฐาน จำเลยน่าจะเตรียมตัวมากกว่านะคะ ถ้าโจทก์แพ้ก็แค่ชวดแต่จำเลยแพ้ ถึงลานประหารแน่ๆโดนทนายเทก็โดนแล้วโดนทนายลากไปตบกลางสี่แยกก็เคยแล้ว ตอนนี้มีทนายก็เน้นลากยาวนั่นคือ กะแพ้ชั้นต้นแล้วอุทธรณ์เอาแบบคดีรุกป่าใช่ไหม ป้าบุหลันยังโพสต์บอกอีกว่าอีฉันคงเป็นคนที่แปลกประหลาดที่สุดเคยทำงานให้กับฝั่งจำเลย อีฉันไม่เคยด่าฝั่งโจทก์กลับเห็นใจมาตลอดถึงแม้ตามนิติวิทยาศาสตร์จำเลยไม่น่าจะได้ทำผิดแต่ถ้าเอาแต่สันดานจำเลย อีฉันให้เต็มร้อยไอเชียนี่ทำแน่ๆแต่อีฉันเป็นคนประหลาดทำงานให้จำเลยแต่ใจห่วงฝ่ายโจทก์ ยิ่งไอ้หมิ่งไปวนเวียนอีฉันยิ่งห่วงนึกไว้เสมอว่าไอเชียนี่สักวันต้องเท เคยพูดกับทนายตั้มว่าห่วงจังกลัวมันเทโจทก์ทนายตั้มบอกว่าฝากบอกแม่น้องไม่ต้องกังวล ใครจะเทใครจะทิ้งใคร ให้ตั้งมั่นที่อัยการเป็นหลัก มาถึงวันนี้คำแนะนำที่หวังดีในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่ไม่เคยคิดร้าย แม้จะเคยยืนคนละฝั่งคงช่วยฝ่ายโจทก์ให้มีกำลังใจเดินต่อไปได้ ให้ได้รับความยุติธรรมเดินต่อไป ไม่ว่าใครจะทิ้งใครจะเท หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทนายตั้มช่างมีน้ำใจต่อแม่สา ป้ายานก็มีน้ำใจต่อแม่สา ถ้าแม่สารู้คงมีกำลังใจสู้ค่ะ ถ้าน้าแต่เข้ามาอ่าน ฝากน้าแต่ไปบอกแม่สาด้วยนะคะ ให้กำลังใจแม่น้อง รักในน้ำใจของทนายตั้มและป้ายานเสมอค่ะ ขอให้แม่และน้องได้รับความยุติธรรมค่ะ สงสารแม่น้องจังค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คนสูญเสียกับไอ้จำเลยช่างแตกต่างกันมากจริงๆ ขอให้แม่น้องอยู่เฉยๆ รอความยุติธรรม รักป้ายานกับทนายตั้มก็ตรงนี้แหละ ป้าคะ ถึงไม่รู้จักแม่น้องเป็นการส่วนตัวเลย แต่หนูก็อยากจะขอบคุณป้า และทนายตั้มแทนแม่น้องเขา ที่ป้าเป็นห่วงเป็นใย เมื่อก่อนหนูเองก็ยอมรับว่าหนูยืนอยู่ฝ่ายจำเลย ตอนที่เขายังไม่มีฝาบ้าน แต่ทุกวันนี้พฤติกรรมและสันดานทำให้เราเปลี่ยนข้าง ขอให้ความยุติธรรมจงเกิดกับครอบครัวน้องเถิด หนูรักป้าและทนายตั้มค่ะ ขอให้แม่น้องได้รับความยุติธรรมนะคะ เขาไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ว่าคดีนี้อัยการเป็นโจทก์ฟ้อง ส่วนแม่สาไปยื่นขอเป็นโจทก์ร่วม และคดีนี้ต่อให้แม่สาไม่มีทนายก็ชนะ และต่อให้แม่สาแต่งตั้งทนายเข้าไป ในคดีอาญา ทนายความของแม่สา ก็ต้องไปยื่นหนังสือเป็นทนายร่วมฝั่งโจทก์เท่านั้น อ๋อ เท่าที่รู้มา แต่ไม่ได้มั่นใจนะว่าอัยการที่ดูแลคดีนี้เป็นถึงหัวหน้าอัยการสูงสุดด้วยไม่ใช่หรือ ติดตามมานานอยากให้จบมากค่ะ ตอนนี้จะทิ้งก็ไม่ได้ เหมือนดูละคร อยากดูตอนจบค่ะ